สวัสดีครับหลังจากที่วิดีโอที่แล้วเนี่ยผมได้แนะนำเรื่องที่มีสาว Succubus อย่างอัลเบโดไป มันก็ทำให้ผมนึกถึงสาว Succubus อีกคนหนึ่งขึ้นมาเลยครับ อย่างซากิเอะจากเรื่อง Demi-chan wa Kataritai เรื่องย่อนะครับ ในโลกที่อมนุษย์มีอยู่ในสังคมเป็นเรื่องปกติ โดยจะถูกเรียกกันว่าเดมิพระเอกของเรื่องเทซุโอะอาจารย์ชีวะที่สนใจ อยากจะรู้จักพวกเดมิที่เคยเห็นแต่ในเน็ตบ้าง จนกระทั่งช่วงเปิดเทอมเขาไปเจอกับบรรดาสาวๆเดมิพร้อมๆกันหลายๆคนเลยฮิคาริสาว Vampire พลังงานล้นสุด friendly เคียวโกะสาว Dullahan ที่ทำให้คนรอบตัวกลัวเพราะความแปลกประหลาดยูกิสาวหิมะที่กลัวที่จะทำให้คนใกล้เคียงอันตรายเพราะพลังน้ำแข็งของเธอซากิเอะอาจารย์สาว Succubus ที่กลัวจะทำให้ผู้ชายรอบๆตัวลำบากเพราะพลังของเธอ ฝันของเทสึโอะที่จะได้เจอและเรียนรู้เดมิจะเป็นอย่างที่เขาคาดคิดไว้หรือเปล่า ไปติดตามกันต่อเอาเองได้เลยครับใน Demi-chan wa Kataritai เรื่องนี้มีซอสมาจากมังงะ มีอยู่ทั้งหมด 12 บวกกับ 1 OVA ต่อมานะครับกับสิ่งที่ผมชอบ ข้อแรกนะครับ แก่นของเรื่องนี้คือการเข้าใจและยอมรับความแตกต่าง โดยนำเสนอผ่านสาวๆเดมิ ที่แต่ละคนก็จะมีปัญหาของตัวเอง ไม่ว่าจะเพราะภาพจำของเผ่าพันธุ์นั้นๆที่กลายเป็นการเหยียดหรือความกลัวสิ่งที่แตกต่าง ให้เทสึโอะคอยช่วยเหลือ เป็นแนว coming of age feel good ดีๆนี่แหละครับผม ข้อต่อมาจะเป็นยังไงนะ ถ้าโลกเรามีพวกเดมิปนอยู่กับพวกคนธรรมดา เรื่องนี้ทำส่วนนี้ออกมาได้น่าสนใจเลยครับไม่ว่าจะเป็น Vampire จะเป็นยังไงถ้าต้องดื่มเลือดตลอดเวลา พวก Dullahan นี่ถ้าหัวไม่ได้อยู่บนคอ แต่ต้องคอยถือเนี่ยจะลำบากหรือเปล่า แล้วก็ Succubus เนี่ย จะเป็นยังไงนะ ต่อมานะครับกับสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ข้อแรกครับ จากที่บอกไปนะครับเรื่องนี้จะเป็นแนว Slice of Life ทำให้เรื่องราวเนี่ยจะเล่าไปเรื่อยๆเอื่อยๆช้าๆหน่อยครับ ถ้าอยากได้เรื่องที่มีเนื้อเรื่องที่ลึกซึ้งอาจจะเบื่อได้นะฮะสำหรับเรื่องนี้ ข้อต่อมานะครับ เรื่องนี้จะมีจุดขายคือพวกเดมิอย่างเดียวเลยครับผม ถ้าตัดส่วนนี้ออกไปเนี่ยก็จะกลายเป็นอนิเมะแนวแนะแนวชีวิต coming of age ในรั้วโรงเรียนเหมือนเรื่องอื่นๆเลยครับผม สรุปนะครับ ถ้าคุณอยากจะหาเรื่องผ่อนคลายเบาๆ ชิลๆในแนว Slice of Life ที่ไม่ต้องคิดอะไรมากให้ปวดหัว และอยากได้แบบแฟนตาซีนิดๆผสมด้วย เรื่องนี้ก็ดูเพลินๆดีครับ ช่องทางการรับชมผมก็ใส่ไว้ให้ในคำอธิบายใต้วิดีโอเหมือนเดิม มังงะต้นฉบับเรื่องนี้จบไปแล้วที่ 11 เล่มสำหรับคนที่ดูอนิเมะแล้วอยากจะไปติดตามเรื่องราวต่อ ไปเริ่มอ่านที่เล่ม 5 ได้เลยครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบอนิเมะมากกว่ามังงะ เพราะว่าลายเส้นที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็mood and tone ของมังงะอะครับ มันเริ่มไม่ชิลแล้วอะดิ แต่สำหรับสายเนื้อเรื่องเข้มๆนะครับแนว Slice of Life มันไม่ค่อยมีเนื้อเรื่องนะครับผมข้ามเรื่องนี้ไปดีกว่าเนาะ โอเค ผมไปหาเรื่องอื่นดูต่อดีกว่านะครับผม ไปเจอกันใหม่ในวิดีโอแนะนำอันหน้านะครับ bye ครับ